ถามอีแม่ว่าอีแม่อยากได้หยังจากลูกสิเนาะ
啊，这样就是伢呢。
มีคำว่าฮักให้ทุกคนเสมอเด้อทุกคนเนาะสบายดีปีใหม่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเปียสาวอาคาผู้ดอยคือเก่าเนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกของปีเนาะก็คือวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสองจ้าทุกคนเปียก็เลยอยากถือโอกาสตัวนี้เนาะไปเซอร์ไพรส์แม่จ้าทุกคนแต่เปียที่เอาของขวัญอีหยังให้แม่เนาะยังบ่ทันบอกแม่เทื่อเด้อทุกคนเนาะเป็นแนวใดทุกคนสามารถลุ้นนำกันได้เลยว่าเปียที่เอาหยังเป็นของขวัญของปีใหม่ให้อีแม่นะจ๊ะทุกคนเฮาไปลุ้นนำกันเลยทุกคนเนาะตอนนี้เปียอยู่หลังบ้านเด้อเนาะอีแม่น่าจะอยู่ในเฮือนเนาะเฮาลุยกันเลยทุกคนเนาะลุยกันเลยทุกคนตอนนี้อีแม่อยู่หน้าบ้านเนาะน่าจะนอนมีถุงหรือว่าประมาณอะไรสักอย่างเนาะเป็นอะไรเฮาลุยเข้าไปเลยเนาะทุกคนเยอะเลยออกมา
那个是啥个地方？买个啥饭，啥别的啥嘞？
อ๋อทุกคนเนาะตอนนี้อีแม่หยิบถุงอยู่อีแม่ว่ากะเกาจีฮอดเวลาหานกขมแล้วก็เลยว่าบ่มีถุงจิเปเนาะก็เลยว่าหยิบถุงอ่าเป่าอยู่ตลาดเนาะสิหยิบถุงให้ลูกอ่าให้เปเวลาหานกขมเนาะทุกคนอีแม่ใจดีจังเลยเดี๋ยวอามาโนสิญาใหม่นะยะเนาะ
伊那哈拉哈
อีน่าฮะล่ะ <laughs>
伊那哈拉。
ทุกคนเนาะอ่าเว้าไปแล้วก็อีตนอีแม่เด้เนาะเพราะว่าอีแม่บ่ฮู้ว่าแม่นมื้อปีใหม่เนาะเพราะว่าเปียถามว่าอีแม่มื้อนี้มื้อหยังสิเนาะแล้วอีแม่บอกว่ามื้อนี้แม่นมื้อเสือเนาะเพราะว่าอาคารนี้แบบนับว่าอ่ามือหาลาทะลาลางแช่เมียวก็คือโฮโยเนาะแบบนับแนวนี้เนาะก็เลยว่ามื้อนี้อีแม่ว่ามือเสือเด้อทุกคนภาษาลาวเนาะอามาเทหอมอ่าอาตุมาค่ะหาลาทางละเทกุโนอีน่าชบชวเดือนน่ะอีน่ากูเสือเลยอันน่ะเสือวันที่หนึ่งและเดือนหนึ่งและเอ้ทุกเรื่องอ๋อ
哎妈，上路个推个就是鸟，阿卡不着了，阿卡多，阿卡拉弄呢，还别拿。
แอม
มาแบบน้ำสีเนี่ยคืออาคาคุณไปเดน่าคาอันนั้นกูจะละคา那买的是呢。
เออ <laughs> โอเคเนาะทุกคน เปียก็บอกว่า เออ อาคาเฮานี่แบบนับว่าเออมืองัวมือตัวไก่อีหยังเฮานับแนวนี้แต่คือเผ่าลาวนี่เขาบ่ได้นับแนวนี้เผ่าลาวนี่มื้อนี้มันมื้อปีใหม่เพราะว่าวันที่หนึ่งอ่าเดือนหนึ่งของปีสองพันยี่สิบสองเปียเว้าให้อีแม่แบบนี้เนาะอีแม่ว่าโดยแต่อีแม่นี่บ่ได้เรียนหนังสือแล้วก็อีแม่บ่ฮู้อีแม่ปกติแล้วอีแม่นับแต่อ่า <laughs> มือของอาคาเนาะแต่ก็ดีเนาะอีแม่ยังจื้อเนาะถ้ามันเปลี่ยนนี่จิลืมแล้วเนาะทุกคน เอออามา อีน่าเดชัวเดเลอานานาเสือหัวหัวเสืออะไรเลย เอ่องานนออ่ะจีจ้าที่จะบีจีจ้าเลย นอจียังกูหมอเลย
<laughs>
<laughs>
阿妈就好个嘛，人家还别就还个嘛嘛。
เที่ยวนอฮะกูหมอละจีเนี่ยเอลกว่าเจฮะเอลฮะกูหมอเจฮะเอลที่มันมาปีญาฮะ
这下几十年个哪个么热闹，还不送来有呢？
เอล
俺哈个么啦，说去年，
สวาพิว <laughs> โอเมียเมียยากูหมอเลย
嗯，就我们家我哈记得好说去年哈个么啦？
อ่ะเจอกูหมอเนี่ยสวาพิวอ่ะเจเจปลาที่กูรู้มันกูหมอยา ปลาแผ่มเช่
哎，不然我就出个没钱嘛，就讲嘛的，啊，结果好讲就弄。去别人家他们去不的，不然别人家还没有点，就你就是你弄啊，结好就讲。
อ่ะเจก็ อืม โอเคเนาะทุกคนเปียถามอีแม่แล้วว่ามื้อนี้ลูกจีมีหยังให้อีแม่เนาะแต่ก็ยังบ่ทันให้อีแม่เทื่อเนาะก็เลยอ่าถามอีแม่ว่าอีแม่อยากได้หยังจากลูกสิเนาะแล้วก็อีแม่บอกว่า ที่จริงใจอีแม่น่ะอยากได้อยู่เนาะเพราะว่าเปียเบิ่งก็ออกแต่อีแม่ว่า อีแม่ปฏิเสธเนาะอีแม่ว่า จักหน่อยอีแม่ว่าอยากได้แล้วลูกซื้อให้บ่ได้ <laughs> อีแม่บ่อยากได้ดีกว่าว่าสิเนาะทุกคน เออก็อีตนก็เลยบอกอีแม่ว่าบ่เป็นหยังเนาะลูกซื้อบ่ได้แต่ก็ลูกอยากรู้ว่าอีแม่อยากได้หยังแท้เนาะเปียก็แบบเอออย่าให้อีแม่หันเว้าออกมาเว้าออกมาหั่นน่ะก็เลยว่าเว้าสองสามเทื่ออีแม่ก็ว่า อืมที่อีแม่อยากได้นี่มันเงิน เนาะอีแม่ว่าอยากได้เงิน แล้วเปียถามว่าสิเอาเงินนี่ไปซื้อหยัง แล้วก็ถ้าแม่นเครื่องนุ่งเด้บ่อยากได้บ่อีแม่ว่า คันว่าแม่นเงินอ่าเงินมันกับเครื่องนุ่งนี่อันใดก็ได้อีแม่ว่า คันได้เงินไปอีแม่ก็สิไปซื้อเครื่องนุ่ง แต่ก็อีแม่ว่าบ่อยากได้หลาย เพราะว่าเป็นหยังจังอีแม่เว้าแนวนั้นเนาะ อีแม่รู้ว่าลูกสาวบ่มีเนาะก็เลยว่าบ่อยากได้หลาย <laughs> อยากได้น้อยเดียวเนาะทุกคน เด้ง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 ทุกคนตอนนี้ของขวัญปีใหม่ให้อีแม่เนาะอีแม่ว่าอยากได้เงินแต่ก็บัดเทื่อก็สิได้เงินหรือสิได้หยังก็บ่ฮู้เนาะคันอีแม่อยากเปิดอยากเปิดเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ให้อีแม่เปิดค่ะอีแม่บ่อยากเปิดเบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะให้อีแม่เก็บไว้ก่อนเนาะติ๊งติ๊งติ๊งอะมาเพื่อเยชาเฮ้ยน่ากูเชื่อนะเชื่อแน่งานเนาะบิ
啊，
อืมย
啊，姐
อยู่กับหอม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 หอที่มาหอมมันจะเป็น
啊，姐姐就是娘你。
ว้า
阿妈不去，阿妈不去，你咋个样头？哎，姐姐都是头疯了都哎，啊，我是都爱来付哎，哎，别那么不去，他还让到哎。
ทุกคนเนาะพอดีอีแม่ว่าอยากได้เงินเนาะ
呜呼，这个是别了。
ทีนี้แม่ดีใจเปียก็เลยว่าดีใจไปนะ
妈妈就是人下去家郎做说，
อีแม่บ่เคยเห็นแบบอ่าเป็นซองเงินแนวนี้จ้าเทื่อเนาะก็เลยว่าอีแม่ว่าคิดว่าแม่นหยังฮู้มันนะอย่าเปิดแหงเนาะเปิดแล้วก็มีเงิน
呜，还下去过么个，还是过么个啊，家住了。
อาม่าเพื่ออาจีแต่หอนี้ยั่วอาจีงมยาเนี่ยอาจีงมเบียอาจีแต่หอนี้โอทาเนี่ยน้อง不去有怎么不去有咋也个嘛也那个外话个。อันนี้ทบีจื้อทบีพันนะทบี
不不不，阿妈咋啷个讲没比的嘞？
เออ
阿妈还没那个啊咋啷个就发？嗯，
อ่า
阿卡阿卡和咱那个那老面比他那个了的。
เออเออเออยั่วยั่วมันยากก็เอ่อยั่วอาชีเตบิญาค่าจังอะรอค่าแนวเมียบีมันเด
嗯嗯嗯。
ทุกคนเนาะอีแม่ดีใจแฮงเนาะเปียกก็เลย <laughs> ดีใจไปนำอีแม่เนาะอีแม่ว่าพอดีอยากได้เงินเนาะแต่อีแม่บ่ฮู้ได้ว่าเปียเอาเงินให้น่ะเปียอ่าอีแม่คิดว่าเปียเว้าเล่นๆเนาะเพราะว่าอีแม่ก็ฮู้ว่าเปียบ่มีรายรับหยังเนาะแต่เงินส่วนนี้ที่จริงแล้วอ่าคือถ้าผู้ใดได้ติดตามเปียเนาะก็สิฮู้แล้วเนาะว่าเปียได้เอาเงินมาจากไสเนาะทุกคนก่อนจิได้ตอนนี้อันนี้แสนกีบซื่อๆเด้อทุกคนเนาะจำนวนบ่หลายแต่ก็เปียอย่าให้อีแม่เนาะก็เลยว่าเอาเอาให้เนาะมีน้อยก็ให้น้อยเนาะอ่าก็คือเงินตัวนี้เนาะเปียได้ทับได้ขุดกกเงินกกคำของเฮาก็คือต้นเตียนเนาะคันผู้ใดได้ติดตามเปียก็คนจิฮู้แล้วเนาะว่าได้มาจากไสเนาะทุกคนโอเคตอนนี้อีแม่ว่าบ่เป็นหยังมีน้อยก็เอาน้อยอีแม่ว่ามื้อหน้าอันไหน
哦，没没说那不娘我们俩们那不来过么？
เพื่อ
我就将来东啊，们弄回来就是呀的。
เพื่อ ชูและโบมือมา เพื่อภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษจะเลย เอ่ออาโคโคเสือนั่นนะชื่อก็ล่างแล้ว อามาแล้วเนาะเหือเกือนเนี่ยนะ Happy New Year Mom และเนาะที่เขาภาษาอังกฤษ แล้วอีแม่มามื้อนาได้เงินจาก
我妈就都不了那个多，
อ่าที่เปียไทยฮูปเนาะส่ง YouTube เลยอีแม่ว่าให้หลายๆเด้อว่าซั่น <laughs> เปียว่าจิให้
就不了那个多多。
คันได้หลายแล้วจิให้แต่ตอนนี้มีน้อยก็เลยให้น้อยไปก่อนเนาะแต่ก็อีแม่ก็ดีใจและเปียก็ยังได้บอกอีแม่ว่าเงินส่วนนี้น่ะบ่ต้องให้น้องชายแล้วก็บ่ต้องให้น้องสาวซื้อบัตรเติมเด้อ <laughs> ว่าสิเนาะ บ่ให้แม่เอาอ่าเก็บไว้อ่าซื้อกินขนมเนาะอีแม่ก็ว่าโดยๆอีแม่มื้ออื่นก็จะได้บุกเข้าฮ้านว่าซั่นเนาะ <laughs> ไปซื้อขนมมากินเนาะเพราะว่าอีแม่นี่มักกินขนมเด้อทุกคนเนาะแต่ก็ บ่มีโอกาสได้กินเนาะเพราะว่าอ่าได้เงินพันกีบก็เลี้ยงเลี้ยงเปียเลี้ยงน้องเนาะก็เลยว่าบ่ได้กินเนาะได้อดเนาะทุกคน อามา อ้าวกูเสือเนาะเสือเลยเขาก็เนี่ยที่มันน่ามันก็มีจงมันเด้ เสือน่าเริ่มพามินาเด้
嗯，嗯，喷那黄，喷那黄，金喷那红多啊。
เออที่มันน่ามันก็เลย โอ้เมีย เมียมันได้ช่วยยังแล้วมันได้ช่วยยังแล้วมันเหนื่อยเลยเมีย เมียแต่ข้างอาจะป้อนเนี่ยอาจะชอบเพื่อยี่เนี่ยเลย เออคือในเกลือแต่เรานี่
嗯，好费劲呢，好费劲，哦，对么对么回事？
เอองาเมียเมียเมียในย้อนดอก บ่หาหน้าน้องหาเยอะจะตัวมันเสียเลย
哦，妈呀，没去的，那你天虎的，那么然后去在医呢。我没去的，那么说个，嗯，个个好好，那么一块这个路路叫呢，我没去，没去没，
<laughs>
去没去的。
เออทุกคนอันนี้เป็นการอวยพรให้แม่เนาะกับบ่มีหยังอ่าหลายเนาะเปียบอกอีแม่ว่าอ่าปีใหม่ฝากใหม่แล้วอันใดบ่ดีก็ขอให้หมดอ่าปีกายเนาะก็คือมื้อวานนี้เนาะก็เลยว่าต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอายุอายุ มันยืนเนาะอายุอายุยาวนานเนาะอีแม่ว่าโดยบ่เจ็บบ่ไข้แล้วต่อไปเนาะปกติแล้วอีแม่มาเจ็บแขวเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ดีแล้วอีแม่ว่าอืมปีใหม่นี้บ่ให้เจ็บแล้วเนาะแล้วก็อีแม่ว่า จีอยู่น้ำเปียโดดอนจนกว่าเปียมีลูกจีเบิ่งลูกจนใหญ่แล้วก็อีแม่ว่าอย่าเห็นเปียมีเฮือนใหญ่ๆ <laughs> จะได้เห็นลูกบ่ได้เห็นลูก ก็เลยว่าบ่ตายจ้าเถื่ออีแม่ว่าลอยปีลอยไปก็จีอยู่มันเนาะทุกคน เอ่อต่อไปเปียจีขอให้อีแม่อวยพรให้เปียเองเนาะทุกคน อามาอันนั้นน้องไงเลย ไงไงห้ายี่ตัวละจัดเรา
哎，诺来啦，你我们那我们我搞我们那天做，有个阿达玛咋咋看怎么用啊？我个天做了你，你那么过一天做了的话，这条错错，咋嘛错错天做啊？嘛我们没得那你，嘛错错天得了，叫对。
โอเค ทุกคนตอนนี้เปียได้ของขวัญปีใหม่อันใหญ่เนาะที่หาซื้ออยู่ใส่ก็บ่ได้เด้อทุกคนเนาะก็คือได้อวยพรจากอีแม่แล้วทุกคนเนาะอีแม่บอกว่า อย่าให้เปียนี่น่ะ บ่เจ็บบ่ไข้เนาะบ่จนขอให้อ่าขอให้อนาคตเปียนี่ <laughs> อ่ามีชีวิตที่ดีเนาะร่ำรวยร่ำรวยว่าซั่นแล้วก็เอ่อจิอยู่นำแม่ไปโดนๆอีแม่ก็บ่ตายแล้วก็เปียก็จิอยู่นำแม่เนาะ บ่ให้เอาผัวอีกอีแม่ว่านะ <laughs> เปียจะต้องขอโทษทุกคนเนาะที่เปียบ่มีปัจจัยหยังให้อ่า เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ชมเนาะและเปียจะต้องขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ชมทางหลายอีกครั้งเนาะเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี หลายๆทางเนาะว่าอย่าให้เปียนี่เฮ็ดคลิปตัวนี้ขึ้นมาหรือว่าเฮ็ดคลิปอันนี้ขึ้นมาเนาะแต่ก็เปียบ่ได้เฮ็ดคลิป ตามคำของเนาะเนื่องจากว่าเปียบ่ค่อยสบายเนาะก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะแต่ก็มื้อนี้เปียก็ดีขึ้นแล้วเนาะต่อไปเปียจิเฮ็ดคลิป เนาะตามคำของของ เอฟ ซี แต่ปีกายเด้อทุกคนเนาะแต่ปีกายจิมาเฮ็ดคืนปีนี้แด่แล้วก็อ่าเปียสิพยายามเฮ็ดคลิปทุกมื้อทุกมื้อให้ทางผู้ชมได้ชมเนาะ ให้กำลังใจเปียด้วยนะคะทุกคนเนาะสุดท้ายนี้เปียขอให้อ่า เอฟ ซี และก็ทางผู้ชมทางหลายเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะพลานามัยสมบูรณ์เนาะบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเนาะขอให้เป็นปีที่ดีเนาะ เป็นปีเงินปีคำปีทองขอให้หาเงินหาคำได้เยอะๆนะจ๊ะทุกคนขอให้ทุกคนเฮ่ๆรวยๆเด้อในปีนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ยังมีไทยสุดอีกเนาะทุกคนอ่าไทยสุดก็คือว่า ทุกคนบ่ต้องจ้าเปียไปใส่เด้อเนาะอยู่น้ำเปียไปโดดๆเนาะบอกว่าอ่าจิเป็นปีใหม่นี้หรือว่าปีหน้าหรือว่าอีกสิบปีสามปีก็ขอให้อยู่น้ำเปียแบบนี้ตลอดไปเด้อเนาะถือว่าสาวเปียคนนี้เนาะเป็นหมู่เป็นครูเนาะเป็นเอื้อยเป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเนาะถึงว่าเปียบ่มีหยังให้ทุกคนเนาะแต่ก็มีเปียเนาะมีคำคำหนึ่งก็คือเปียมีคำว่าฮักให้ทุกคนเสมอเด้อทุกคนเนาะฮักทุกคนเด้อ
แพง
ขอบใจหลายๆเนาะที่ติดตามเปียมาตลอดเนาะอ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียได้เด้อทุกคนเนาะโชคดีปีใหม่จ้าบ๊ายบาย